สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล test ฮัลโหล test นะ เมื่อกี้ต้องไปเช็คไมค์ก่อน เออ มันมีเสียงสัญญาณแต่สัญญาณแทรกนะ ดือ ดือเหมือนอยู่กับโรงสี <laughs> จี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 นะนี่เรียบร้อยแล้วนะก็คงขอให้มัน มีเสียงไปตลอดรอดฝั่งนะ โอเคนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะนะ ดูดวงชะตาไปวันๆนะรายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวัน อาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ หกสิบห้า ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนสามปีฉลู ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะก็ถือว่าเป็นวันธงชัยนะไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ก็ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ เออถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะครับก็ ติดต่อมาอาจารย์ได้นะจะได้ตรงกับในดวงชะตานะครับ โอเคนะคะอันนี้ เดี๋ยวถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อแอดไลน์มาเหมือนเดิมนะคุณก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ นะหรือถ้าพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ คุณก็พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ แต่ที่จริงแล้วเมมเบอร์โทรศัพท์มันก็ขึ้นแล้วนะ เออนอกจากอาจจะมันเต็มไลน์เต็มแน่นเอียดนะเหมือนพุงแน่น <laughs> ใช่ไหมไปดูในคอมเมนต์บอกแหม อาจารย์เนี่ยนะบอกเป็นหมอดูเนี่ยนะ โอ้ยรวยน่าดูแหมคุณมาพูดว่ารวยได้อย่างไร ไม่รวยครับแหมจะพูดว่าหมอดูทำอาชีพหมอดูรวยไม่รวยเลย นะแถมยังถูกต่อราคาอีก <laughs> แม่รับดูก็เท่าเดิมนะอาจจะมากเล็กน้อยนะแต่ไม่รวยนะครับอย่าเข้าใจผิดนะเออรวยต้องคิดนู่นนะเป็นพันเป็นหมื่นนู่นนะคุณอยากให้อาจารย์รวยเหรอแต่อยากให้อาจารย์รวยอย่าจะขึ้นเลยนะค่าดูเป็นหลักพัน แหม นะเออพอเอาระดับนี้ไปก่อนนะเออเซมเซม นะปีสองปีค่อยขึ้นแล้วหนหนึ่งนะ เอาราคานี้ไปก่อนเพราะค่าครองชีพมันก็สูงถูกไหม นะไอ้เนี่ยขึ้นไอ้เนี่ยขึ้นโอ้โห เห็นไหมแม่ซื้อของเนี่ยมันซื้อไม่พอมันแพงซะจริงๆเลย นะ โอเคอันนี้นะครับ ก็ต้องอันนี้ก็ขอขอบคุณนะนะเออมีมหาเศรษฐีนะคุณโชติกาได้อุดหนุน นะน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินของอาจารย์เนี่ยนะไปหนึ่งลังนะเป็นครั้งที่สองแล้ว เห็นไหมเขากินแล้วรู้สึกดีกระปี้กระเป๋านะเออสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะสมบูรณ์มีโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจะเสริมดวงชะตาโชคลาภนะสุขภาพ <laughs> โอ้สุขภาพสิเออเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับนะคุณจะได้มีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะมีความสุขอย่างอาจารย์เนี่ย <laughs> โอเค นะอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ สำหรับผู้ที่ฝันในคืนสิบสามค่ำ คนที่ฝันในคืนสิบสามค่ำเนี่ยมันมีอยู่อย่างเดียวนะถ้าคุณฝันอะไรในคืนเนี้ย มันบ่งบอกถึงในเรื่องของคุณมีโอกาสได้แต่งงาน นะได้สมรสโอ้โหดีมาก นะเพราะฉะนั้นถ้าใครแก่มานาน นะหรือเขาเรียกว่าโสดจนโลกลืมคานทองวิเวก โอ้โหน่าสงสาร <laughs> ใช่ไหมเพราะอาจจะมีคนมามองมองมองเอ๊ะ มันตายต้นมะม่วงลูกไหนดีวะ <laughs> สวิงเฉียวไอ้สวิงเกี่ยว <laughs> หล่นลงมาตุ๊บ โอ้โหก็ได้นะเออก็ขอให้คุณโชคดีนะคุณจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาทีนะ บางคนก็หกสิบเจ็ดสิบแล้วจะได้เป็นฝั่งฝา นะ โอเค อันนี้เดี๋ยว ต่อมาเลยนะจะมาพูดถึง นุ่งผ้าชุดใหม่ในวันอาทิตย์ ชนะศัตรูนะครับ สระหัวใหม่วันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์ก็ จะเสียโฉม นะเออไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันต่อเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะ เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ เป็น สมหวังแล้วนะคุณสมหวังนะคุณคิดสิ่งใดสมหวังนะ นะได้ใบที่เจ็ดสิบสี่ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยหากคุณคิดทำการใดก็ประสบผลความสำเร็จแต่ต้องดูช่วงเวลาให้ดีนะครับต้องทำด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรม นะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ขอให้คุณตั้งใจทำมีโอกาสสมหวังนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะจิตใจไม่ค่อยมั่นคงหลงไหลอาจจะเข้าใจคนรักผิดพลาดไปนะครับทำให้ความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควรนะนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติและตั้งอยู่ในความมั่นคงเข้าไว้นะครับ ต่อมาธุรกิจค้าขายในช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณจะต้องหนักเอาเบาสู้ลุยให้เต็มที่คุณมีโอกาสที่จะ มีความสำเร็จในเรื่องของการงานอยู่แล้วนะครับ ต่อมาการสมัครงานในช่วงนี้ต้องรอคอยต่อไปก่อนนะ มาพูดถึงคะแนนสอบของคุณก็ถือว่าดีเยี่ยม คะแนนสอบก็ดีขึ้นนะนะ ดวงด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ยนะเออถ้าคุณรักษาไม่ถูกวิธีอาการก็อาจจะทรุดลงนะครับงั้นโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะ ลำไส้โรคทางปากแล้วก็หลอดอาหารนะนะเออต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเวลาคุณกินของอะไรก็เคี้ยวให้มันละเอียดนะ มันจะได้ไปย่อย <laughs> อย่าพุงปิ้นพุงทะลัก นะเออแหมพยายามตั้งใจนะตามพยายามตั้งใจก็ ออกฝืนออกกำลังกาย ให้สัญญาเป็นครั้งที่หนึ่งหมื่นจะต้องออกกำลังกายให้ได้ พุงจะต้องลด เออไปดูเขาบอกเขาบอกมาว่าการวิ่งจะทำให้พุงลดเออจะวิ่งรอบสนาม นะสนาม เอาสนามฟุตบอล <laughs> หลายๆรอบพุงจะได้ลดสักทีหนึ่ง นะ โอเคอันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวจุลี นะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของสีก่อน สีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้าสีฟ้าบอดี นะความรักไม่ดีถูกนินทาการเงินไม่ดีเป็นหนี้เป็นสินนะนะ ไว้ <laughs> ต้องทำใจนะคนเกิดในวันศุกร์ นะครับ ต่อมาสีที่ดีที่สุดก็จะมีสีแดงเขียวชมพู ม่วงดำสีดีสุดก็คือสีเขียว นะครับสีที่รองลงมาก็คือสีม่วงได้ดำได้นะ อัญมณีก็คือหยกมรกต นะครับทิศที่ดีก็จะมีทิศใต้นะแล้วก็ ทิศตะวันตก เฉียงเหนือนะเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นดวงคนที่ไม่ดีอย่างที่บอกไปคนเกิดวันศุกร์ไม่ดีนะ ต้องทำใจซิมเหลี่ยงเลี้ยง นะปล่อยวางเข้าไว้ดีที่สุด นะครับใครนินทาคุณก็ช่างหัวมัน เออมันได้หลายโลนะกินแล้วอิ่มนะมันนะกินแล้วอิ่มนะอิ่มท้องหนักท้องด้วย นะหลายคนเนี่ยชีวิต ก็ประสบความลำบากนะข้าวยากหมากแพง นะบางคนมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยเขาก็พูดตรงๆนะเออเขาก็ไม่ปิดบัง เขาบอกว่าเขามีเงินเดือนเนี่ยสองสามหมื่นนะคิดดู เงินเดือนสองสามหมื่น แต่เขาทุกวันนี้เขากิน มาม่า กินไข่ ไข่เจียวไข่ดาวมาม่า เออเขาพูดตรงๆนะแต่รถยังมีขี่ก็ทำงานไปเงินที่ ใช้หนี้ใช้สิน ผ่อนดอก นะนู่นนี่นั่นแต่ละอย่างก็ แหมตั้งกี่ปีแล้วใช่ไหมเออก็แบบคนเราจะมาแบบให้มันกินอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยนะมันคงเป็นไปไม่ได้นะเขาเรียกกินทุนเก่ามาแล้ว หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่ตอนนี้ไม่มีไม่มีเหลือสักหมู่นะเหลือแต่มาม่ากับไข่ทุกวันทุกวันเออก็ อดทนนะนะให้เศรษฐกิจมันดีเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็ดีขึ้น นะแต่ว่ามันโอ้โหถ้ายังบริหารอย่างนี้นะ ว้ายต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 าย <laughs> ไม่รู้นะเออนะคนเก่งมาบริหารสักทีเถอะนะคนคนดีไม่มีแล้วเหรอประเทศไทยคนดีไม่มีแล้วเหรอนะดีกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ไหม นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงคนที่ดวงชะตาดี นะคนที่ดวงชะตาดีเนี่ยนะครับคนเกิดในวันพุธกลางวันมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารเนี่ยนะครับคุณก็เวลาพูดก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมาขัดคอคุณ เป็นคนที่รักพวกพ้องด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวัน จันทร์นะดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ถือว่านะก็อาจจะมีการเดินทางติดต่อสื่อสาร ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บนะ เออในดวงชะตาของคุณเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้ นะแล้วก็เบาหวานด้วยนะครับ เบาหวานด้วย ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ดีอยู่แล้วมีตังค์ วันเสาร์มีตังค์มีเงินวันพฤหัสก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้างนะครับ ต่อมา คนเกิดในวันพุธกลางคืน นะลมขึ้น <laughs> คุณจะ คุณจะมี นะคุณได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เออลมขึ้นเอาความจริงอะพูดความจริงอะลมมันขึ้น <laughs> อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของดวงดาวนะ เออบางทีพูดพูดว่า <laughs> อึดอัดมืออึดอัดนะเออ อันนี้เดี๋ยว ดวงดาวในวันนี้อย่างที่บอกนะครับ ว่าดาวพฤหัสบดีก็มีปัญหามาหลายวันนะ เป๊ะเลยอ่ะ <laughs> เป๊ะเลย ไหนอ๋อช่วงตรุษจีนใช่ใช่ช่วงช่วงตรุษจีน เออเพราะฉะนั้นวันนี้ ดาวพฤหัสจะดีนะครับ ตั้งแต่เวลา นะ สี่ทุ่มเออสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคุณก็จะมีความปลอดโปร่งในชีวิตไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับ สี่ทุ่มครึ่งไปแล้วนะก็จะดีขึ้นคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ก็จะย้ายด้วยในวันนี้ อาทิตย์ย้ายตำแหน่งก็เป็นปราเกษตร นะเพราะฉะนั้นได้อะไรก็มันก็ปรับป่านะ เออในดวงชะตาเนี่ยไปอยู่ในเรือนราหู เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคเล็กน้อยศัตรู นะครับอาจจะมีคนเพ่งเล็งคุณอยู่นะเออแต่ดาวอาทิตย์ก็ไปเจอกับดาวพฤหัสบดีก็มีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ นะครับในชันนาสานะนะเพราะฉะนั้นให้คุณไปดูรถไปดูตัวเลขนะที่อาจารย์ได้ให้ไว้ได้เลยเป๊ะเป๊ะ <laughs> ดวงใครดวงมันนะถ้าใครเลือกถูกเนี่ยนะครับแหมคุณจะได้เป็นมหาเศรษฐีได้แน่นอนเลย นะวันอาทิตย์ย้ายก็ช่วง แปดโมงสามสิบห้า เป็นต้นไป นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ ชาวราศีเมษดาวการงานวันนี้ก็ถือว่าดีนะการงานมั่นคงไม่ได้มีปัญหา นะแต่การเงินมีรายจ่ายนะครับระวังในเรื่องของ เครดิตนะความรักก็ทะเลาะกัน นะดาวคู่เสียก็หมายถึงทะเลาะกันมีปากมีเสียงนู่นนี่นั่นก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภราศีพฤษภการงานดีไม่ได้มีปัญหาอะไร การเงินมีโชคลาภเงินดีด้วยโอ้โหดีมากเลย นะส่วนในเรื่องของความรักของคุณก็ต้อง อ่าระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะ พยายามอย่าคุยกันมากนะคุยกันให้น้อยๆเข้าไปดีสุด ต่อมา ชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณ วันนี้ก็ถือว่าการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับต้องใช้ความอดทนให้มากส่วนการเงินก็มีโอกาสได้เงินจากทางไกลนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะเออระวังอาจจะมีปัญหาปากเสียงกับความรักนะต้องระวังนิดนึงนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎในเรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรค นะอาจจะถูกร้องเรียนถูกฟ้องร้องต้องระวังไว้ด้วย นะในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้เงินนะครับความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์สิงห์การงานดาวศุกร์วันนี้ไม่ดีนะครับต้องระวังอาจจะมีปัญหา การงานแล้วก็ทะเลาะกับคนที่อายุน้อยกว่า นะในดวงคุณเนี่ยส่วนการเงินดีมากแหมนะดีมากแต่ก็มีรายจ่ายนะ นะครับแล้วก็ไม่ควรเสี่ยงโชคในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันชาวราศีกันดวงคุณในเรื่องของการงานวันนี้ดีมากคิดทำสิ่งใดก็จะราบรื่นประสบผลความสำเร็จแต่อาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้อง การทะเลาะเบาะแว้งต้องระวังนิดนึงการเงินก็ถือว่ามีรายจ่ายนะครับในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าการงานก็อาจจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารทางไกล นะการเงินก็มีโอกาสได้เงินนะครับเออแต่อาจจะมีคนนินทาคุณนะนะ <laughs> ไม่ชาวราศีตุลคุณไปทำอะไรเขานินทา นะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพิจิก <coughs> ราศีพิจิกของคุณเนี่ยก็จะมีรายจ่ายระวังเรื่องของการเงินให้ดี นะครับในดวงชะตาของคุณในการเงินต้องระวังนะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการงานก็ถือว่าเป็นปกตินะ เออในดวงชะตาคุณบางคนก็อาจจะเอาเอางานกลับมาทำที่บ้านด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูให้ระวังในเรื่องของศัตรูและอุปสรรคต่างๆวันนี้อาจจะไม่ค่อยดีนัก นะครับนะแล้วก็ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามานะวันนี้ของคุณก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างนะครับยังขอให้ลุยเต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศี มังกร เอ๊ะมันค้างเว้ย <coughs> ชาวราศีมังกรดวงคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับวันนี้ก็ต้องระมัดระวังทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะ ส่วนในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย ก็ถือว่าจะมีรายได้เข้ามาถ้าคุณจะพูดคุยเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาของคุณนะก็คุยให้ดีๆเข้าไว้ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องในเรื่องของการหาเงินหาทอง นะครับการงานของคุณก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคนะครับในเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกด้วย นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนดวงชะตาคุณในวันนี้นะอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจไม่ค่อยได้ดังใจเบื่อเซ็ง นะไม่อยากทำอะไรอยากอยู่คนเดียวเงียบๆโน่นนี่นั่น นะครับก็ ศัตรูคุณก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะก็จะแพ้ภัยตัวเองไป นะครับในดวงชะตาเนี่ย ในด้านของการเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะแต่ต้องระวังความขัดแย้งในที่ทำงานด้วยนะครับ หรือความเสียหายต่างๆ โอเคครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้คุณเลือกเอานะใบเดียวก็พอแล้วสามใบอะนะ อืมอืมอืม ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง เอาใบนี้ปึ๊บใบที่สาม โอเคเวลาสิบวินะครับเริ่ม นะ เจ็ดโมงชาสี่โมงสี่ขวยก็จับคนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ว้า เจ็ดดาบนะคุณอาจจะอาชีพการงานคุณอาจจะลักลอบทำอะไรอยู่นะ เออหรือบางทีคุณอาจจะหลีกเลี่ยงภาษีก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ การเงินระวังการถูกขโมยเงินนะยืมเงินแล้วไม่ได้คืนนะครับ ความรักก็ลองระวังระวังรักซ้อน นะรักสามเศร้า ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่ สองที่คุณได้ฟับ อัศวินถือถ้วยมันการงานดีมากนะครับติดต่อเจรจาประสบผลความสำเร็จมีคนเชื่อถือก็มีการเงินก็มีผลกำไรที่ดี ความรักก็มีเสน่ห์ดีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ้า ราชินีถือถ้วยนะครับในดวงชะตาคุณก็ถือว่า จะมีโอกาสที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมนะครับอาชีพส่วนตัวก็ถือว่าดีนะธุรกิจของคุณการเงินมีพอใช้ความรักของคุณถ้าคุณได้เข้าสังคมก็มีโอกาสได้พบเจอความรักนะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วนะถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ